สวัสดีครับ ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนที่ผ่านมาทางสยามคูโบต้าได้จัดกิจกรรมตามล่าหาคูโบต้าพันธุ์แกร่ง เพื่อตามล่าหาเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าที่มีอายุการใช้งานยืนยาวนานที่สุดครับ ซึ่งก็มีเจ้าของเครื่องยนต์คูโบต้าจากทั่วประเทศ ให้ความสนใจในการส่งรูปภาพเครื่องยนต์ที่ยังสามารถใช้งานได้ เข้ามาประชันความแกร่งกันครับ และในวันนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับเพื่อมาพบหนึ่งในสุดยอดเกษตรกรเจ้าของเครื่องยนต์คูโบต้าพันธุ์แกร่งครับ ตามผมมาเลยครับ ครับขณะนี้นะครับเราก็อยู่กับพี่สมจิตแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่สมจิตครับครับพี่สมจิตนะครับก็คือผู้โชคดีนะครับในกิจกรรมนะครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตามล่าหาคูโบต้าพันธุ์แกร่งนะครับในวันนี้นะครับ เราก็จะมาร่วมพูดคุยกันครับพี่สมจิตเนี่ยใช้คูโบต้ามานานกี่ปีแล้วครับ
สามสิบเอ็ดปีจ้ะ
โอ้โหสามสิบปีเลยนะครับ
จ้ะ
ถ้าเทียบกับอายุผมนี่มากกว่าผมอีกนะฮะเนี่ยโอ้โหใช้แข็งแรงทนทานได้นานขนาดนี้นะครับ ถามต่อไปว่าก่อนที่จะเลือกซื้อเครื่องยนต์คูโบต้าครับทำไมถึงมาเลือกคูโบต้า
ข้างบ้านเขาใช้กัน แล้วก็พอพอเด็กๆเขาก็
ครับ
ซื้อมาว่าเราเป็นผู้หญิงได้ได้ใช้ได้ควงง่ายติดง่าย ทน
ครับ
มันดีอ่ะ มันทำได้ทุกอย่างอะ
และปกติเนี่ยหลังจากที่พี่ซื้อมาแล้วครับ พี่นำเครื่องยนต์คูโบต้าเนี่ยใช้งานอะไรบ้างฮะ
อ๋อไถนา ตีเทือก แล้วก็วิทน้ำได้
และการใช้งานมานานขนาดนี้เนี่ยครับมีวิธีการดูแลรักษาอย่างไร
ก็ดูแลน้ำมันเครื่อง
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่องจ้ะ
ก่อนที่พี่มาร่วมกิจกรรมนี้ครับ พี่ทราบข่าวกิจกรรมนี้จากที่ไหนอะฮะ
หลานชายเข้าไปทำงานแล้วเข้ามาบอก ว่าป้ามีเครื่องรุ่นนี้รุ่นนั้นมาบอกไม่รู้ ก็ให้หลานชายเข้ามาดูให้
ถามต่อไปว่าทำไมพี่ถึงส่งเข้าไปสมัครในกิจกรรมตามล่าหาคูโบต้าพันธุ์แกร่งครับ
อ๋อ เครื่องคูโบต้าของเรามันมีอยู่ ตอนแรกฉันก็ไม่คิดส่งหรอกหลานชายบอกส่งไม่เห็นเสียหายอะไรเลย แล้วก็ให้เขาจัดการ
สอบถามนะครับ ความรู้สึกว่าหลังจากที่ได้ประกาศมาแล้วเราได้รับรางวัลนี้ฮะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างฮะ
มันก็พอได้รางวัลก็ดีใจว่าเครื่องเราเก่าขนาดนี้
ครับ
เขายังมีรางวัลให้เรา
รู้สึกปลาบปลื้มเนาะ
จะปรับปลื้มจากก็ไม่คิดน่ะ
อ่า ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่อีกสักครั้งนะฮะ
จ้ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูความสำเร็จของการใช้เครื่องยนต์คูโบต้ากันดีกว่าที่แปลงนาของพี่เขานะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ ครับ และด้านหลังนี้นะครับก็คือที่นาของพี่สมจิตนะครับ ที่ทางสยามคูโบต้าจะมาทำการเกี่ยวข้าวดำนา โดยเครื่องจักรกลการเกษตรที่ทันสมัยของสยามคูโบต้าให้กับเจ้าของเครื่องยนต์คูโบต้าพันธุ์แกร่งครับท้ายที่สุดนะครับ ขอถามความประทับใจของพี่นะครับกับสยามคูโบต้าครับ
คูโบต้าใช้แล้วสบายใจของเขาดีจริงๆ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสมจิตโต๊ะฉิมนะครับเกษตรกรพันธุ์แกร่งที่พิชิตรางวัลจากสยามคูโบต้าไปได้ครับ